สนาม RSN Stadium ครับ สนามเหย้าของทีมพนมเปญคราว เอฟ ซี ครับ ปีที่แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเปิดฟุตบอลคลินิกให้กับเด็กๆชาวกัมพูชาที่นี่ครับ สโมสรพนมเปญคราว เอฟ ซี นะครับ เน้นการพัฒนาฟุตบอลอย่างยั่งยืนครับ ดูดีครับ เด็กๆเยาวชนอะคาเดมี่เต็มไปหมดครับ แต่เด็กที่นี่มีค่าใช้จ่ายนะครับ คนละสิบดอลลาร์ครับ ได้เสื้อหนึ่งตัวครับ ถ้าเป็นอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ก็ฟรีทุกอย่างมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยครับ มีเงินกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้อีกครับ ถ้าเป็นเด็กบุรีรัมย์อองกุลอองกุล พูดเหมือนกัน เด้งมาเด้งอองกุล พี่โน้ตพี่โน้ตถ่ายรูปหน่อยครับ เด้งมาเด้งพี่โน้ตเอาพี่โน้ตพูดได้ไหม ไม่ได้เอาพูดเหมือนกันไหมเนี่ย คล้ายๆแต่ไม่เหมือน Speak to บุรีรัมย์แฟนนะฮะ Speak speak talk talk to บุรีรัมย์แฟน
Yeah.
อ่า
Hello.
อ่า
I'm Buriram fan in Cambodia.
อ่าฮะ
Hello.
ฮะ you can talk เอ่อเอ่อคาแม่
ខ្មែរ
อ่า
អឺសួស្តីខ្ញុំគឺជា fan បុរីរ៉ាំនៅកម្ពុជាថ្ងៃនេះសប្បាយចិត្តដែលបានជួបកីឡាករបុរីរ៉ាំអរគុណ
ขอบคุณขอบคุณเจริญเจริญ
អរគុណ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแปลว่าขอบคุณนะครับ เด้งมาเด้งออกุล ออกุล
អរគុណអរគុណ
thank you
Thank you, yeah.
อ่า อ่าครับ แอดมินพูดเป็นสองคำครับ เด้งแปลว่ารู้ครับ มาเด้งแปลว่าไม่รู้ครับ ใครพูดอะไรมาก็มาเด้งเตไว้ก่อนครับ แปลว่าไม่รู้ครับ สนาม RSN Stadium ครับ ความจุ หนึ่งหมื่น ที่นั่งครับ สวยเลยครับ เมื่อกี้มีซาวแท็กใครแปลได้แปลด้วยนะครับ อะไรครับ บอกบอกบอกยังว่ามันคืออะไร
ส่งมอบให้ศาล
อาญา
อาญาครับ
ศาลเห็นก็จะรับอย่างเดียวเลย อันนี้พี่มิ้งลืมไว้ที่
ต้องดูชื่อด้วย
สนามบินครับ ตั้งแต่เช้าแล้วครับกรอกเอกสารเสร็จวางไว้เลยครับ ทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์กรอกเอกสารเลยครับ
จะอยู่ไหนเจ้าตัว
เจ้าตัวขอคืนตั้งแต่อยู่ดอนเมืองแล้วครับ ไม่ให้ครับ เอามาขึ้นศาลที่พนมเปญ กระเป๋าพี่มิ้งถึงมือศาลแล้วครับ ส่งมอบโดยพี่เอ็มครับ เรามีคลิปหลักฐานไว้ครับ แล้วจะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้นะครับ <laughs>
น้องถืออยู่ครับ ไปบอกเด็กมันเด็กมัน
ก็บอกว่าตอนเนี้ยนี่ยังไม่เปิดแรงนะเริ่มตาดุดุอีกหน่อยจะเริ่มตาของขวาง
เวลายิงต้องยิงอย่างนี้